สบายดีมื่อนีจะพามาแนะนํา mm เวียเขดเนาะอยู่ในเยอรมันผ like ู้ใดมาไม่ๆมหรือว่าหาเวียเคดอยู่ว่าเขาบอกว่าเขาจะเหตุเวียอีกอย่างเนาะหรือว่าหาเวียจังใดเขาบอกเก่งภาษาหรือว่าเขาบอกได้ภาษาเยอรมันเขาจะเริ่มต้นเหตุเวียมุนซวนโตเนาะแบบว่าเขาเริ่มเหตุเวียอย่างแน่หรือว่าหาเวียจังใดผู้ใดสมัครเวียจังใดเดี๋ยวเขามาแนะนาเนาะโอเคเขาไปเลยไปเริ่มกันเลยกับเวียที่หนึ่งเนาะเหตซูซี่ ยูเยอรมันข้าเจ้าฮาบสมารจะมีอยูสองบริษัทใหญ่ๆเนาะที่เฮาเคยเหดเวียงมาเฮาเคยเหอยู่บริษัทอั happy นอินแฮปปี้เนาะการวิธีหางานใหยจังไดเดี๋ยวเฮาขึ้นบี้ให้เบิ่งเนาะเขียนคําค้นหาคนไทยหางานซูชิในอินแฮปปี้เนาะในบริษัทอินแฮปปี้เฮากดเข้าไปเลยแต่ดีแต่ดีที่ข้าเจ้ามีภาษาไทยเนาะหรือว่าหาเมืองที่เฮาอยู่ว่าข้าเจ้าฮับสมารบอกับเบิ่งตามนี้เลย อันนี้จะเป็นคนไทยหน,น้าตาจะเป็นยังสิด้านข้าก็กดเบิ่งเลยเนาะมีเป็นภาษายิมันละภาษาไทยเราจะเป็นคนที่ต่อที่ว่าภาษาอืมภาษาไทยเราจะเป็นพี่จีนี่ขึ้นตานด้เลยเบอร์โทรเบอร์อย่างผู้ใดสนใจหาเรียกเหตุ กระลองเบิงก็ะล้องเงินทักไปถามเ่อได้นว่าเมืองเขาอยู่ก็เจ้าฮับสมาร์บอเงินเดือนเริ่มต้นจะสูงก็เงินรายได้ขันตำอยู่ประมาณบบ,บ่หลายเนาะแต่เฮ็ดเวียกหกมือคอเสียก็คือเฮ็ดเวียกหกมือเนาะแต่มันกะกลายเป็นการเริ่มต้นที่ดีดเขาหายเวียกเฮ็ดที่เขาไปเจอผู้คนละกันได้ใช้ภาษาภาษาเขาคิดว่าควรต้องได้แบบว่าอันบักแตง ปักแตงคั่วเคอร์ชนิดเราหอมหรือการหันห่นปลาหั่นปลาซูชิหรือว่าการเฮ็ดซูชิ่คำซับม,มีอย่างแรงสิเทากัควรที่จะต้องหู้แล้วเตรียมตัวพ่อมาโอเคกันข้าเจ้าว่าวัานคั่วเคอร์ลากหรือว่าชนิดเราชวีเบลโรสชีวีเบลคำซับประมาณนี้เนาะมันก็นเป็นคำซับที่เทาใช้ทุกมือ่อและกันความหู้แบบ ส่วนใหญ่ก็จมีคนไทยในเวียดนี่เนาะคนไทยคนเวียดนามส่วนหหายอยู่นี่คันผู้ให่ไปเฮดโยนี่คันดีดแนงก็สมิมีคนประเทศเดียวกันเนาะเฮามีการสื่อสารแล้วก็การเฮดเวียจะเป็นแบบเวียกโบนาณเนาะมันจะมีสองกะกะเศร้กากะเศร้ากับกาอันกะส,สวยกะสวยกะแรงนั่นแหละเหตุตั้งแต่สิบสองโมงบอสิบสองโมงหอ ห่างปิดเนะเาะแต่เวียกเวียกกับบอนัรและอีกบริษัทหนึง่งเป็นเซคาซูซิเนาะเป็นบริษัทเซคาซูซิบริษัทนี้เนาะอันนี้กับชิมีกันว่าภาษาไทยน้ำเพื่อกันเขาสมาัครเขาสมัครเขาเขียนภาษาไทยไปสอบถามในเพจนี้ได้เนาะว่าโอเคเมืองฮาอยู่รหัสรหัสไปสนีเมืองฮาอยหรือเมืองใกล้ๆ้ที่เฮาอยที่สามารถเดินทางไปฮิตเวียกได้หันมีอย่าง มีบอเขาก็สอบถามเพิ่นคันมีเพิ่นก็จะห้ส่งเอกสารไปหรือสมัครเวียกได้เนาะเขาคิดว่าเวียกซูสี่เป็นงมาตอกันเวียกที่สองเลยเนาะเวียกที่สองคือกันเวียกโรงงานที่เขาเห็นอยู่ตอนนี้เนาะเขาเห็นอยู่ตอนนี้จะอามาซอนเป็นของบริษัทอเมริกาเพอ่อกันเห็นเวียอยูโรกิสติกโรงงานมันก็มันก็บนนักดอกติต่ตามที่เขาเนาะเพราะว่าเขาเห็นหน้าเทียนเป็นสดเทียเล่นพวกสแกนสแกนมือเนาะเขาจะมีเครื่อง เครื่องสแกนมือแล้วเขาก็มีกล่องกล่องที่เขาเจ้ามาเขาก็มีหน้าที่สแกนแล้วก็สดเทียร์เลยเอาใส่ถงุงให้พวกไปษนีไปส่งเนาะมันกับเรียกบอลน,นักปั่นไดสําหรับสําหรับโตเฮาแต่เฮาเฮาคิดว่ามันสินักอยู่บอลแบบว่าเฮายางหลายเขายางยางหรือว่ายืนอยู่ตลอดเวลาเนาะเขาคิดว่างั้นโอเคเขาจะไปเบิ่งเลยว่าวิธีสมัครเรียกสมัครตั้งไหนเนาะ เ์อในคูเกิลเนาะบาอามาซอนจอบับแล้วก็กดเข่าเบิงสแตนสแนด์ดเนาะบ่าเมืองเขาอยู่เป็นมีนาที่อย่างแน่เขาก็เขียนสมมติว่าเขาอยู่เนื้อแบกบเนื้อแบกเยอรมันเนาะบายเยนสี่ของมันจะคือเฮดเวียกหาเมื่อต่อเทียเนาะวตอนนี้เขาเฮดเวียกจุก,าก้ากลางคืนก,ก้ากลางคืนจะได้เงินเดือนเพิ่มอันอยู่ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ของของเงินเดือนเนาะตั้งแต่ตั้งแต่เช้าสามโมงกลางคืน ฮอตหกโมงเช้าเขาจะได้เพิ่มสื่อ,อหันมันเห็นวียกได้เงินคากาหันเพิ่มอีกสาเซแต่แบบเริ่มต้นเลยกับสีประมาณอยู่ว่า1ิหกยูโรสัญญาจ้างของอา a z มาซอนเขาจะมีแบบอันนั้โคที่หาส่วนลดจากการสร้างเครื่องของครอบครัวสิงสิเนาะเขาสร้างเครื่องเขามีส่วนลดมาจากบริษัทหรือว่ากูชายมาหรือเขาจบ อย่างหนึง่งคือเครื่องดื่มในะบริษัทจะฟรีเนาะแบบกาแฟเป็นปกติเนาะเครื่องดื่มทั่วไปแล้วมีอาหารขายก็สิบอาหารบาแพงเป็นราคาพนังงานหนึ่งยูโรเกินสองสามยูโรเนาะอย่างหนึ่งก็จะเป,เป็นบริษัทอันไบชนีเยอรมันเขาเคยเอยู่ประมาณหนึ่งปีเวลาเฮดเวียกเนาะโอ้ลืมไปบ้านอยู่อามาซอนเขาจะมีเวียกกาเ้ากาสวยการแรงขึ้นกันเนาะเขาสามารถเลือกได้ว่า ผู้ใหเหตุกาเส้ากาสวยกับิีบมีเงินเพิ่มเติมได้0 0มเนาะของค่ากาลังคืนเฮาเ็ดอยู่ตอนนี้มันกาลังคืนเดือนแต่ละเดือนยังไม่ได้หักภาษีเนาะสีมานสองพันหาบวกบวกเฮ็ดโอทีบอโอโอทีเนาะคือตอนช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงเวียกหลายต้องแต่มเดือนกลางเดือนหนาเขาเจ้าก็สีเขียนว่าโอเคตั้งแต่เดือนนี้ฮอดบรรเดือนนี้เขาจะแจ้งก่อนประมาณเป็นเดือนเนาะว่า โอเคตั้งแต่วันที่เ้าซีเดน 18, อนสิบเอ็ดฮอดอ่ะเาซีเดอนสิบสองมือนี้มือนี้มือนี้นพะว่าอันนี้จะเป็นระบบระบบใไงหรือว่าระบบเยอรมันเนาะขเขาจะแจ้งก่อนล่วงหนะ้าหรือว่าเขาจะพักฮอนหรือว่าเขาหาเมื่อเหลักเขาถึกโทรนาเนาะว่าฮัลโหลเจ้าสามารถมาเห็นแวมมือได้บออเพราะว่ามือนี้เป็นมือยศจ้างเจ้าก็จะได้งเงินเดือนเพิ่มได้ ได้คาคาคาเงินเพิ่มถากมีคนทนนํานเขาสามารถปฏิเสธได้บ่เป็นอย่างเนาะว่าเออค่อยบสสะดวกดอกวางบงสี่เขาก็สามารถปฏิเสธได้บีบมาคือเป็นแบบนี้นะสแตมบ่สแตมของคืเขาเจ้าซาสมนเนาะขาเจ้าซาสมหรือว่าท็อปท้องคัมหรือคําหนะจะเป็นแบบนี้รูปแบบนี้ว่าเออมีอย่างแน่เขาเคยเห็นและอีกอันต้นชิมหานิมหานยูโรหกสิบสามปอลองสมารเบิง เมักย,ยู่อัมารซอนเขาไม่ต้องเขียนเลเบ่นเราเขาไม่ต้องเขียนประวัติการเฮดเวียกเนาะเพราะว่าเขาก็เขียนส่งไปแล้วข้าเจาจะโทรมาถามเขาสะดวกเฮดเบียกบอกเฮดเบียกเมื่อไดรแน่แต่ว่าบริษัทเยอรมันโดยสุอพอย้าเจาจะให้เขาส่งเลเว่นเราหรือว่าประวัติการเฮดเวียกของเขาในเยอรมันขอบใจเขาขอบใจเพราะว่าจะเป็นความหู่วงผู้ใดบอเลยว่าเบ้าข้าใจบอเขาว่าอันนี้เป็นคลิปแรกคันว่าพวกเขาใจขอโทษขอขอภัยด้ ฝากกาไดไลค์ฝากกดติดตามปเป็นกำลังใจ่งเฮาเเด้อเพราะว่าเฮาจะเห็ุคลิปลงอาทิตย์ละหนึงคลิปคันเป็นไปได้คันว่าอยากนอนนะหรือว่าอยากติดตามอย่างหรือว่าอยากสอบถามอย่างเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์เลยก็สอบถามเฮาได้เลยขอขอบใจบาย